ครับก็วันที่สองนะครับ ของการปรับปรุงนะครับ ตู้ควบคุมนะครับ จากปัญหานะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนี่ย magnetic เก่านะครับ ว่าไหม้นะ นี่นะครับ magnetic นะครับ เห็นไหมมันไหม้ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย นะตัวข้างบนนะครับ เอส ที สิบ นะ เป็น magnetic ตัวข้างล่างเป็น overload นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นรุ่นเดิมนะครับ เป็น ที เอช ที เอช ที หนึ่งแปด นะครับ เป็น overload นะ เราซื้อมาใหม่แล้วนะ เนี่ยมันจะแยกมานะครับ แยกมาเป็นตัวข้างบน magnetic เนี่ย ที เอช ขีดหนึ่งแปด นะครับ ให้ดูนะครับ เอส ที สิบ นี่นะ ตัวนี้เราดูข้างบนนะครับ ตัวข้างบน คอยนะครับ คอย เป็น single phase นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ย ถ้าไฟเราจ่ายเนี่ย line กัน neutral ตัวนี้มันจะดูดนะ นะ ดูด แล้วเราก็มีตัว overload การป้องกันนะครับ ตัวนี้ ห้า แอมป์กลางนะ ปรับได้ตั้งแต่ สี่ถึงหก แอมป์นะครับ เนี่ย เวลาที่มันเกิด overload ช็อตเนี่ยปุ๊บ มันจะตัดระบบนะครับ แล้วเราก็มากดตัวเนี้ย มันถึงจะทำงานนะครับ นะ เราเตรียมไว้ละ เตรียมมาใส่ในระบบนี้นะครับ เป็น ตัวอินเวอร์เตอร์ที่เราจะใช้ในงานนี้นะครับ ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะ มา wiring กันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะประหยัดไฟได้จริงไหม นะครับ ได้รันระบบกันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลอง เอามาวัดค่า พี เอช ก่อนนะครับ อ่าเดินแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บสายนะ ยังไม่ได้เก็บสายนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันนะครับ
ผมก็จะเปิดปั๊ม
นะครับ เมื่อกี้เราวัดแอมป์ที่ Ro นะครับ ตอนนี้เราเปิดปั๊ม feed นะ กินอยู่สี่แอมป์ก็เป็นสิบสองแอมป์นะครับ สิบสองแอมป์แล้วถ้าเราเปิดไอ้ปั๊มบรรจุอีกปั๊มหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเป็นหกแอมป์ หกแอมป์คูณหกแอมป์บวกกับแปดแอมป์นะ ก็ประมาณสิบสี่แอมป์เดี๋ยวเราจะทำการลด นะ โดยการปรับ นะ ระบบใหม่นะครับ อันนี้ ยังไม่ได้จำอะไรนะครับ แค่ test เฉยๆโอเคครับ
ให้ผมลอง test เฉยๆ
อ่า เตรียมสตาร์ทนะครับ ลอง test นะ เรา test ละ กด quick start นะครับ นิ่มนะก็กด นะครับ นี่ อาร์ โอ ทำแล้วนะครับ นิ่ม รันขึ้นนะครับกำลังรัน รันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ stop ก็กด stop ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะ เนี่ยลุยกันมา สองวันเล่นเอาเหนื่อยเลย อ่ะพี่ลองกดดูอ่า นะครับลอง นะครับเสียงมันจะนิ่ม นะครับ นี่ปั๊มน้ำดิบ เสียงดังกว่าปั๊ม อาร์ โอ อีก โอเค